บัตรคนจนกู้ได้ 50,000 บาทจริงหรือไม่ของธนาคารออมสิน อันนี้ชัวร์หรอ ไม่เห็นจะมีเลยไปสอบถามธนาคารแล้วบอกว่าไม่มีโครงการนี้นะคะ หลอกลวงจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ เหมือนที่ได้เกริ่นนำไว้เลยนะคะว่ามีจริงๆเหรอสำหรับเงินกู้ยืมของบัตรคนจนหรือว่าบัตรประชารัฐนั่นเองนะคะ บอกได้เลยคำเดียวว่ามีจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไป search พร้อมกันและเราเข้าไปดูรายละเอียดพร้อมกันเลยดีกว่าวันนี้นะคะ นอกจากจะมีเข้าให้เห็นแล้วนะคะ เราก็ยังมีเทคนิคทำอย่างไรให้ผู้ถือบัตรประชารัฐหรือว่าบัตรคนจนนั้นกู้ผ่านนะคะ ส่วนจะได้รายละ 50,000 บาทเต็มหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางธนาคารค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เข้าไปที่ Google ค่ะ จะได้รู้ว่ามันมีโครงการนี้จริงๆไหม Search คำว่าออมสินนะคะ กดเข้าไปในที่เว็บไซต์ของออมสินเลยค่ะ www.gsb.or.th นะคะ คลิกเข้าไปได้เลย ก็จะเป็นหน้านี้ค่ะ เพื่อนๆลองเลื่อนดูนะ เพราะว่ามันมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าไปถามที่ธนาคารแล้วไม่มีโครงการนี้หลอกลวง เชื่อไม่ได้ไม่มีจริง พับโครงการไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เพื่อนๆไล่ดูก่อน นี่คือจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของธนาคารออมสินค่ะ จากนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะคะ มุมซ้ายบนสุดนะคะ จะมีขีดยาวๆ3ขีดค่ะ ตรงใกล้ๆกับคำว่าตรวจสลากนะคะ ตรงนี้เลยมุมซ้าย คลิกเข้ามาแล้วก็จะเห็นนะคะ ว่ามีเมนูหลายอย่างให้เลือกค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกตรงลูกค้ารายย่อยและนโยบายของรัฐนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้าคำว่านี่เลยหน้าหลักสินเชื่อนะคะ แล้วก็บริการการเงินนะคะ ให้เข้าไปที่สินเชื่อค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงหน้านี้เลย นี่จากนั้นจะขึ้นมาเป็นหน้าเมนูของสินเชื่อเกี่ยวกับนโยบายของรัฐค่ะ มีหลายๆแบบเลยค่ะ มีหลายสินเชื่อเลยนะคะ เพื่อนๆเลือกลงมา จากนั้นจะเห็นใกล้ท้ายสุดค่ะ ใกล้ๆสุดท้ายนะคะ นี่ก็จะเป็นสินเชื่อนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะ ตอกย้ำให้รู้ว่ายังมีอยู่ แล้วก็เป็นการเริ่มโครงการเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะกดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ก็จะเห็นนะคะ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดของโครงการนะคะ ของผู้ที่สนใจแล้วก็มีบัตรประชารัฐนะคะ หรือว่าบัตรคนจน อ่านรายละเอียดก่อนนะคะ ว่าผ่อนนานถึง 5 ปีค่ะ มีทั้งคุณสมบัติของผู้กู้ต้องอายุ 20 ปีขึ้นไป แล้วก็มีรายละเอียดให้เห็นนะคะ อายุผู้กู้ต้องไม่เกิน 70 ปีค่ะ วงเงินอยู่ที่ 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็อยู่ที่ 75% 0.75% ค่ะ ขออภัยนะ นี่คือรายละเอียดสำหรับค่าธรรมเนียมค่ะ ฟรีค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอกสารประกอบการกู้ค่ะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปของแอดมินที่แนะนำไปนะคะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชารัฐค่ะ หรือว่าสมุดคู่ฝากนะคะ สมุดเงินฝากของเรา รวมไปถึงถ้าเกิดว่ามี อะไรที่เพิ่มเติมก็ เอามาเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อประกอบการกู้นะ ส่วนใครที่อยากรู้รายละเอียดหรือว่ามีจริงหรือไม่มีจริง เป็นอย่างไรสอบถามที่เบอร์ 1115 สายด่วนของธนาคารออมสินนะคะ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ อ่ะ ต่อไปถ้าใครอยากรู้ว่ากู้อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูที่คลิปก่อนหน้าของแอดมินนะ เข้าไปไล่ดูค่ะ เดี๋ยวเรามาสอนเทคนิคกันดีกว่าว่าถ้าเกิดอยากได้เงินกู้ยืม 50,000 สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย เทคนิคมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราต้องการจะกู้ยืมเงิน 50,000 บาท แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในมือนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมีนั่นก็คือรายได้ค่ะ เพื่อนๆจะต้องมีอาชีพนะ ไม่จำเป็นจะต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ ถ้ามีก็ดีนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่เพียงเราแรกๆเลยคือเรามีที่อยู่ที่ชัดเจน ยิ่งเรายื่นกู้ที่ใกล้กับภูมิลำเนาเรานะคะ ที่เราอาศัยอยู่ณตรงนั้นเลย สมมุติว่าเราอยู่จังหวัดเชียงราย แล้วเรายื่นกู้ที่ของจังหวัดเชียงราย แล้วเรามีที่อยู่ทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนอยู่ที่นี่ อันนี้ก็คือ ข้อแรกเลยนะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะ ก็คือรายได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือน รับเงินเป็นรายวันล่ะ เพราะว่าคนต่างจังหวัดนะคะ ส่วนมาก 80% จะรับเงินเป็นรายวันนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละ ก็บางคนรับเป็นวีคนะ ไม่ยากค่ะ แค่คุณมีที่ทำงานที่อยู่ของที่ทำงานเนี่ยแหละค่ะ ที่สามารถถ่ายรูปแล้วก็ ทำประจำอยู่แล้วนะคะ ถ่ายรูปประกอบกับการยื่นกู้ได้เลยค่ะ รวมไปถึงระบุด้วยว่าเรารับเป็นรายวัน รับเป็นวีคนะคะ อันนี้คือข้อที่2นะ ส่วนข้อที่3ค่ะ เทคนิคง่ายๆเลย ถ้าสมมติเรารับเป็นรายวัน วันละ300 บาทนะคะ ทำอย่างไร เพื่อนๆแบ่งไว้ทาน แบ่งไว้เก็บ แบ่งไว้กินอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นรวบค่ะ ทั้งอาทิตย์เอาไปเข้าแบงค์ไว้ เข้าแบงค์เดี๋ยวนี้ไม่ยากเลยค่ะ อย่างที่แอดมินบอกเลยนะ ไปที่ 7-Eleven ค่ะ ทุกสาขารับฝากเงินถอนเงินหมดค่าธรรมเนียม 10 บาทนะคะ เพื่อนๆก็ฝากเงินเข้าไป แล้วเพื่อนๆก็สามารถกดใช้ได้ปกตินี่แหละ แต่พยายามฝากเงินเพื่อเดินบัญชี เพื่อเราจะได้เอาตัวบัญชีนั่นแหละ ยื่นประกอบการกู้ยืมเงินนะคะ อย่างนี้เลยง่ายๆเลยเท่านี้เองนะคะอ่ะแล้วมาสรุปรวมยังไงล่ะ ก็นี่เลยค่ะ มีสำเนาบัตรประชาชนที่อยู่ที่แน่นอนสามารถติดต่อได้นะคะ ข้อที่2ก็คือมีบัตรประชารัฐ ข้อที่3มีที่ทำงานที่เราระบุแล้วก็สามารถถ่ายรูปให้เห็นว่าเราทำงานที่นี่จริงๆไม่จำเป็นต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้นะ ข้อที่4ค่ะก็เอาเงินฝากเข้าบัญชีก็คือฝากที่ 7-Eleven ได้เลย แล้วก็สามารถอัพ statement 6 เดือนให้เขาเห็นเลยว่าเนี่ยเรารับรายวันก็จริง รับเป็นราย week ก็จริง แต่เราก็มีการเดินบัญชีตลอดนะ เพื่อที่จะมีการไว้ฝากหรือไว้อะไรเพื่อประกอบการกู้นี่แหละค่ะ แบบนี้เลยง่ายๆเลย แล้วถามว่าตรวจเครดิตบูโรไหม อันเนี้ยจะไม่ได้เข้ามาดูเป็นหลักมากนะคะ เพราะว่าเขาใช้บสย.เป็นหลักค้ำประกันค่ะในการกู้ยืม เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าเครดิตบูโรกู้ได้ไหมกู้ได้ค่ะ ขอเพียงแค่ทำตามที่แอดมินบอกเท่านี้นะ รับรองว่าได้แน่นอน แต่จะได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่การพิจารณาของทางธนาคารค่ะ แต่เขาให้ได้ไม่เกินรายละ 50,000 บาทนะ แล้วก็ผ่อนสบายๆเลยนะคะ อ่ะลองดูก็แล้วกันนะคะ ตามที่แอดมินบอกไม่เชื่อไปที่สาขา แล้วก็ไปขอยื่นกู้ขอหลักฐานเอกสารมาทั้งหมดเดินเรื่องไม่ถึง2สัปดาห์ค่ะ ก็ได้เงินมาเรียบร้อยนะคะ อย่างไรแล้วก็ลองทำกันดูก็แล้วกันค่ะ วันนี้แอดมินมาย้ำมานำเสนอให้รู้ว่าโครงการนี้ยังมีอยู่นะคะ ส่วนก่อนหน้านั้นที่เคยลงคลิปไปเมื่อ ปีที่แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขาเคยมีเมื่อปี 62 นะคะ โครงการแล้วจบเมื่อปี 63 ปี 63 ที่ผ่านมาทั้งปีเขาปิดโครงการนี้เรียบร้อย แล้วเขาเพิ่งจะมาเปิดครั้งนี้อีกรอบหนึ่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับโครงการสินเชื่อ ธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเพิ่งเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะใครสนใจก็รีบๆไปถามรายละเอียดแล้วก็ไปสมัครไปขอสมัครสินเชื่อกันได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินมีมาบอกเพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็ใครสนใจสินเชื่อตัวไหนเดี๋ยวมีมาอัปเดตนะวัน2วันนี้มีสินเชื่อธนาคารประชาชนของธนาคารออมสินมาอัปเดตค่ะรับรองว่ากู้ง่ายกู้ได้ใช้ไรกว่าเดิมด้วยค่ะเดี๋ยวมารอฟังกันสำหรับวันนี้แอดมินต้องไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะคะโคตรรีวิวของแอดมินด้วยเป็นช่องใหม่แล้วก็เพจค่ะเพจก็คือช่องเดียวกับช่องนี้แหละ Channel by การนะคะก็จะลงคลิปไว้ที่ช่องเพจของ Facebook เหมือนกันมีอะไรก็สามารถเข้าไปสอบถามในนั้นได้หรือว่าจะขอสอบถามใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้ค่ะถ้าแอดมินมีเวลาแอดมินจะเข้ามาตอบให้นะหรือว่าเข้าไปที่เพจนั่นแหละเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบในเพจให้นะคะแล้วก็ฝากอีกช่องนึงก็คือ ชีวิตติดทนายค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายเข้าไปสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวจะมีทีมทนายคอยตอบให้หรือว่าแฟนเพจของชีวิตติดทนายด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น